อันนี้ทดสอบให้ดูก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นของเดิมนะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ กดปุ่ม power กดปุ่ม eject นะครับ ไม่ไม่ติดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนลองดูนะครับ เช็คจากตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นที่แค่ power supply นะ ก็เปลี่ยนแล้วก็น่าจะหายนะครับ อันนี้เปิดได้แล้วนะครับ ก็ให้ดูว่า ก็มีไฟสีฟ้านะครับ แล้วสักพักก็จะกลายเป็นสีขาวนะครับ เครื่องก็จะเปิดได้เหมือนปกตินะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เรา เอ่อ ทดสอบเครื่องให้ดูก็คือเครื่องนี้นะครับ มัน มี System Software นะครับ เป็นเวอร์ชันต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องนี้จะ เอ่อ ทำ jailbreak ได้นะครับ jailbreak หมายถึงว่า เอ่อ เราจะไม่ต้องซื้อแผ่นแล้วครับ เราดาวน์โหลดข้อมูลฟรีนะครับ นี่คือเป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์สอง เองนะครับ เราจะอัปเดตเป็นเฟิร์มแวร์ที่เป็นเวอร์ชันเก้า นะครับ นี่เป็นแค่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์สอง เองนะครับ ทำเป็นเวอร์ชันเก้า แล้วก็ทำระบบ jailbreak นะครับ แล้วก็จะเล่นเกมที่ เอ่อ ดาวน์โหลดมาผ่านฮาร์ดดิสก์โดยตรงได้โดยที่ไม่ต้องซื้อแผ่นนะครับ ถ้าสมมุติจะทำก็ เอ่อ แจ้งที่ร้านให้ทราบแล้วกันนะครับ อันนี้น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ power supply ประกันให้หนึ่งเดือนนะครับ ถ้าสมมติมีปัญหาอะไรก็เข้ามา เอ่อ เปลี่ยน power supply ให้ใหม่นะครับ ตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะ ตัวนี้ นะครับ ใช้ไม่ได้แล้ว